บ้านหนูเล็กก่อนบ่าย สู้ 20 ปีกว่าจะรวยลาวการไปเป็นแม่ค้า สู้ 20 ปีกว่าจะรวยลาวการไปเป็นแม่ค้า บ้านหนูเล็กก่อนบ่าย ไลฟ์ขายของซื้อรถหรู 5 ล้าน รวยจนข้างบ้านสงสัย หนูเล็กไม่ปฏิเสธเหตุคนมองรวยลั่น เพราะขยันทำงาน พร้อมเผยสีแดงนำโชค ให้ชีวิตถูกเมาส์ทั่ววงการว่าเป็นตลกหญิงแห่งยุคที่รวยที่สุดในสามโลก สำหรับหนูเล็กกากาหลังสร้างความฮือฮาด้วยการถอยรถปอร์เช่ป้ายแดงเลิศเวอร์กว่าตลกคนอื่น เป็นไหนๆงานนี้ไม่รอช้าพร้อมเคลียร์คัด เปิดใจกับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภาแห่งรายการดังเล่าทุกเรื่องลับรวยเกินเบอร์เพราะอะไรกันแน่ หนูเล็ก ไม่ปฏิเสธเหตุคนมองรวยลั่นเพราะขยันทำงาน เผยสีแดงนำโชคให้ชีวิตหลายคนยกให้เป็นตลกหญิงที่รวยอันดับต้นๆ ถ้าบอกว่ารวยอันดับต้นๆตกใจ เลยสาธุสาธุถ้าคนเราขยันก็ต้องรวย ขอถามราคารถป้ายแดงได้ไหมที่เพิ่งถอยมาหนูเล็ก ได้ค่ะก็ประมาณ 5 ล้านกว่าค่ะก็เพราะว่า เราชอบแบบนี้ตลอดเลยมันเป็นเพราะใจอะ มันเป็นความชอบความฝันอันนี้หนูไม่เคยบอกใครเลยนะหนูพูดที่นี้เป็นครั้งแรกหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีที่หนูมีแรงบันดาลใจตั้งแต่ซื้อบ้าน ทำให้หนูมีแรงบันดาลใจในทุกๆ ด้าน เพราะว่าเจอพี่สาวคนหนึ่งที่เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้ว เรารู้สึกว่าเราได้ทำงานกับเขาได้มองการทำงานเขา และทำตามเขาทุกอย่างแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจทุกอย่างอย่างเช่น เหมือนเรามาปุ๊บเราเห็นเขาขับมินิแบบว่าดีใจมาก ได้เห็นและดีใจมากที่ได้จับเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูจะมีมินิแบบพี่นะคะมันรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจผ่านไปไม่เท่าไหร่ก็ได้ซื้อมินิ พอเขาขยับมินิทิ้งเขาซื้อเบนซ์หนูก็บอกว่าพี่คะหนูขอจับหน่อยหนูอยากจะมีเบนซ์แบบที่หนูก็มีเบนซ์พอไม่เท่าไหร่เขาขายเบนซ์เขาไปซื้อปอร์เช่หนูก็ไปถ่ายกับเขาอีกแล้วหนูก็ได้ปอร์เช่มา หัวเราะ แต่จริงทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือความพยายามและความฝันคือมีจุดเป้าหมายเท่านั้นเอง คนสงสัยไปทำอะไรมาทำไมรวยจังหนูเล็ก คือถ้าเกิดเขาไม่สนิทเขาจะไม่กล้าถามเขาจะไปแอบถามกันแล้วคนที่เขาสนิทกับเราเขาก็จะมาบอก อย่างในหมู่บ้านเขาก็บอกกันทำอะไรรวยอะเขาทำอะไรที่ข้างบ้านเขาก็บอกไม่ได้ยิน เพราะบ้านมันมีเสียงแกรกๆคือมันต้องขยันถึงจะมีรายได้ หลายคนคงไม่รู้ว่าหนูนอนตอนไหน หนูตื่นตอนไหนทุกวันนี้หนูตื่นตี 5แล้ว ก็นอนประมาณตี 1ตี 2แบบนี้ทุกวันตั้งแต่เข้าวงการหนูเป็นแรกๆที่ขยะของตลาดนัด แล้วมาขยะออนไลน์ช่วงงานน้อยลงหนูเลยมาลุยออนไลน์เต็มที่กับงานขยะของออนไลน์ขยะหมดทุกอย่าง ตั้งแต่แกงไตปลาขยะเชือกซื้อมาขยะไปขยะหมดทุกอย่าง